สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนปลายทางทุกคนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยของเราค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูณัฐทิตาโฆษิภัทรกุลนะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าครูแพรนะคะ ค่ะก็ในช่วงนี้นะคะเราก็ต้องมาพบกันในห้องเรียนรูปแบบออนไลน์นะคะ เนื่องจากตอนนี้เนี่ย ก็ได้มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ทางโรงเรียนอนุบาลรัฐราษฎร์รังสรรค์ของเรานะคะ จึงได้มีการจัดโครงการการศึกษาทางไกลนะคะ ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ให้กับนักเรียนได้มีการ เก็บ เกร็ดความรู้หรือว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะวิชาภาษาไทยของเรานะคะ ครูก็มีเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้คำบนโลกออนไลน์นะคะ เราจะมาดูกันว่าวันนี้ครูแพรจะมีเรื่องอะไรมาฝากค่ะ โอเคนะคะ ค่ะสำหรับในกลุ่มสาระวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ จะนำเสนอคำที่มักเขียนผิดนะคะ จะลงไปในจุดของคำทับศัพท์นะคะ ที่ใช้อยู่บนโลกออนไลน์นะคะ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ย นักเรียนทุกคนเนี่ยต้องได้ใช้อยู่แล้วออนไลน์อินเทอร์เน็ตนะคะ อยู่กับมันเนี่ยวันละหลายๆชั่วโมงเลย มีการใช้คำต่างๆนะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าคำที่เราใช้อยู่เนี่ยมันใช้ถูกต้องหรือว่ามันมีการผิดผิดตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมีการหยิบยกคำทับศัพท์ภาษาต่างประเทศนะคะ มาให้นักเรียนได้ลองเช็คตัวเองกันค่ะว่าวันนี้เราใช้ได้ถูกหรือผิดแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นค่ะเราจะมาดูกันก่อนนะคะว่าคำทับศัพท์เนี่ยมันหมายถึงอะไรนะคะ คำทับศัพท์นะคะนี่คือคำที่เรามีการหยิบยืมมาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตรงนี้เนี่ย จะมีการ ถ่ายทอดรูปของอักษรเนี่ยออกมาให้ใกล้เคียงกับภาษาต้นทางมากที่สุดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คำว่าฟรีนะคะ เห็นไหมในภาษาไทยเราจะใช้ for fun รอเรือสระอีนะคะ ซึ่งทับมาจากคำภาษาอังกฤษ F R E E free นะคะ เราจะเห็นได้ว่าในภาษาไทยแล้วก็ในภาษาอังกฤษออกเสียงเหมือนกันต่างกันเฉพาะรูปแบบอักษรที่เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ต่อมาค่ะเราลองมาดู คำตัวอย่างที่สองนะคะคำว่าคอมพิวเตอร์นะคะ เห็นคำที่ทับศัพท์มาไหมเอ่ย คอมพิวเตอร์ C O M P U T E R นะคะ ออกเสียงเหมือนกันเลยค่ะ ต่างกันเพียงรูปร่างหน้าตานะคะ แล้วก็มาดูตัวอย่างสุดท้ายค่ะ ที วี นะคะ มาจากคำว่า ที วี ในภาษาอังกฤษอันนี้เป็นตัวย่อเนาะ ซึ่งย่อมาจากคำว่า television ซึ่งแปลว่าโทรทัศน์นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะเรารู้จักคำทับศัพท์แล้วเราลองมาดูอีกแบบหนึ่งนะคะ ในการยืมคำจากภาษาต่างประเทศมาใช้ นั่นเขาเรียกว่าศัพท์บัญญัตินั่นเองนะคะ ศัพท์บัญญัติคืออะไรนะคะ เป็นการยืมคำมาจากภาษาต่างประเทศนะคะ แล้วเราได้มีการนำคำนั้นๆนะคะมาเป็นบัญญัติเป็นคำในภาษาไทยของเรานะคะ หรือถ้าหากว่าหาคำในภาษาไทยแล้วมันไม่มีความเหมาะสม ก็อาจจะใช้คำภาษาบาลีหรือสันสกฤต หรือว่าภาษาอื่นๆที่เหมาะสมแทนนะคะ ไหนเราลองมาดูตัวอย่างกันค่ะ คำแรกนะคะคำว่า Boy Scout นะคะ ในประเทศไทยบัญญัติว่าลูกเสือนะคะ ลูกเสือคือวิชาที่เราได้เรียนกันนะคะ เพื่อเป็นการอบรมบ่มนิสัยให้เป็นคนที่ดีนะคะ มีความรับผิดชอบนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นการบัญญัติศัพท์เห็นความแตกต่างไหมคะ ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกันอีกต่อไปนะคะ อันนี้เป็นการบัญญัติขึ้นคำใหม่ในภาษาไทยนั่นเองนะคะ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะคำว่า water supply นะคะ ในประเทศไทยได้มีการบัญญัติไว้ว่าประปา ประปานี่คืออะไรเอ่ย ก็คือน้ำนะคะที่ได้ผ่านการทำให้เกิดความสะอาด แล้วก็มีการส่งต่อไปยังให้บ้านเรือนได้มีการใช้อุปโภคบริโภคนั่นเอง เห็นไหม water supply เรามาบัญญัติใหม่เป็นคำว่าประปานะคะ อันนี้คือความแตกต่างของคำทับศัพท์ และก็ศัพท์บัญญัตินั่นเองนะคะ สรุปได้ง่ายๆคือมีการยืมมาสองแบบนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราลองไปดูค่ะ อันนี้ครูจะหยิบยกตัวอย่างคำที่เราใช้บ่อยมากๆในโลกออนไลน์เรา คำที่หนึ่งนะคะ Facebook ตัวนี้ใช้บ่อยมากๆนะคะ เข้าทุกวันวันละหลายๆรอบเลยนะคะ เอาทีนี้เราลองมาดูค่ะ ครูจะมีคำสองคำมาให้นะคะ ทับศัพท์มา เราจะมาดูกันซิว่าทุกวันนี้นักเรียนใช้ตัวไหนในการเขียนบ้างนะคะ เอ Facebook นะคะ ตรงนี้แตกต่างกันตรงที่ตัวสะกดของคำแรกพยางค์แรกนะคะ Face เราจะใช้สอเสือหรือเราจะใช้ซอโซ่ดีนะ ติ๊กตอก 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 นักเรียนเลือกได้หรือยังเอ่ย Facebook นะคะ เฉลยค่ะ Facebook คำที่ถูกต้องที่เราทับศัพท์มาใช้ในภาษาไทยนะคะ เราจะสะกดด้วยซอโซ่นั่นเองนะคะ หากวันไหนเราไม่ได้เขียนเป็นภาษาอังกฤษ หนูคิดจะเขียนเป็นภาษาไทยจำไว้นะคะว่า Face เราสะกดด้วยซอโซ่นะคะ เราลองไปดูคำถัดไปกันค่ะ Profile อ่า ตรงนี้เนี่ยเราจะชินหูติดปากคำว่ารูปโปรไฟล์นะคะ ตรงนี้เนี่ยรูปที่ครูใส่ให้มาเนี่ยเป็นน่ารักตะมุตะมินะคะ เป็นเด็กน้อยคนหนึ่ง โปรไฟล์เนี่ยความหมายตรงๆของเขาคือข้อมูลส่วนตัวนะคะ ซึ่งเวลาเราใช้เรามักจะใช้คำว่ารูปโปรไฟล์ รูปที่เป็นข้อมูลประจำตัว รูปประจำ Facebook ของเราตรงนี้นะคะ ตรงปกไม่ตรงปกไม่รู้ แต่วันนี้เราลองมาดูค่ะ คำว่าโปรไฟล์ เราใช้โปรปอปาหรือโปรพอพานนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก นักเรียนใช้ตัวไหนเอ่ยคะ คิดว่าคำไหนถูกต้องคะ ปอปาหรือพอพาน หมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ โปรไฟล์ของเราใช้พอพานนั่นเองนะคะ เราอาจจะพูดในภาษาไทยติดปากว่ารูปโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์ แต่เวลาเราเขียนจริงๆ ด้วยความถูกต้องแล้วนะคะ เราจะต้องใช้เป็นพอพานนะคะ รูปโปรไฟล์นั่นเองนะคะ ออกสำเนียงเป็นอินเตอร์นิดนึงเนาะ โอเคค่ะ คำถัดไปค่ะ message message ตรงนี้หมายถึงอะไรเอ่ย หมายถึงข้อความนะคะ message ตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ทับศัพท์เป็นตัวไหนเอ่ยนะคะ เรามาดูตัวแรกค่ะ message ต่างกันที่พยางค์หลังนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีเป็นสอเสือกับสอโซ่ เราเริ่มสังเกตแล้วนะ เมื่อกี้นะตรงตัว S ของคำแรกนะ Facebook เราจะมีการใช้เป็นสอเสือหรือซอโซ่นะคะ ติ๊กตอก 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 แชททุกวันต้องรู้นะ message เฉลยค่ะ เป็นตัวที่สองนะคะ message ซอโซ่นั่นเองนะคะ แชททุกวันวันนี้เขียนภาษาอังกฤษไม่ได้เรามาลองเขียนเป็นภาษาไทยดู message ซอโซ่นั่นเองนะคะ อ้าว คำต่อไปค่ะ เราจะเป็นเจอคำไหนเนาะที่เราใช้ทุกวัน อินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ อินเทอร์เน็ตเนี่ย โอ้ใช้ทุกวันอยู่แล้วนะคะ อินเทอร์เน็ตเนี่ยจะหมายถึงเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ ที่มันจะเชื่อมโยงกันไปทั่วโลกเลย ไม่ว่าเราจะทำอะไรตอนนี้จะต้องมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยติดตัวตลอด อินเทอร์เน็ตบ้าน Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตมือถือ สามจี สี่จี นะคะ ห้าจี หกจี ไปเรื่อยๆนะคะ อ้าว ทีนี้คำนี้เจอบ่อยมากนะคะ เวลาเราเขียน ทับศัพท์มาในภาษาไทย ตรงนี้เนี่ยแตกต่างกันอยู่พยางค์ที่สองค่ะคำว่าเธอหรือคำว่าเตอ นักเรียนเขียนคำไหนเอ่ย อินเทอร์เน็ตหรือว่าอินเตอร์เน็ต คิดว่าคำไหนเอ่ยหนึ่งหรือสอง คุณครูว่าไงคะหนึ่งหรือสอง เฉลย ตุ้งนิง คำที่ถูกต้องคือคำที่หนึ่งนะคะ อินเทอร์เน็ตนะคะเราจะทับศัพท์มาจากตัว T นะคะแปลมาเป็นไทยเป็นตัวทอทหารนั่นเองแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ครูเห็นมักจะใช้คำว่าอินเทอร์เน็ตนะคะมักจะเอาภาษาปากที่เราพูดเนี่ยเขียนลงไปแทนซึ่งตรงนี้ก็จะผิดนะคะ อ่ะเรามาดูคำต่อไปกันเลย โอ้คำนี้นะคะ ทุกวันคอมเมนต์ค่ะคอมเมนต์ วันนี้เพื่อนโพสต์เรื่องนี้มาจะต้องไปคอมเมนต์สักหน่อยนึงเนาะโอเคเรามาดูคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ความหมายที่แท้จริงเวลาเราพูดเนี่ยเราเริ่มติดปากและใช้ไปเลยแต่เราเริ่มจะลืมความหมายของมันนะคะคอมเมนต์ที่แล้วที่จริงๆแล้วมันหมายถึงการแสดงความคิดเห็น นะคะเวลาเพื่อนโพสต์หรือคนนู้นคนนี้เพจนั้นเพจนี้โพสต์เรื่องราวต่างๆนะคะเราก็จะมีการแสดงความคิดเห็นลงไปเดี๋ยวนี้เราใช้ทับศัพท์แล้วมาเม้นมาเม้นกันหน่อยนะนะคะเอ๊ะทีนี้คอมเมนต์ตรงนี้ต่างกันตรงที่เป็นตัวการันตัวสุดท้ายค่ะเอ๊ะนักเรียนคิดว่าใช้ตัวไหนเป็นตัวการันคะตอเต่าหรือว่าทอทหารถึงจะถูกต้องนั่นเอง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดไว้ในใจนะคะระหว่างที่ครูกำลังสอนอยู่หนูสามารถเอาเศษกระดาษนะคะขึ้นมาจด ไปพลางๆด้วยนะคะเป็นการลองทดสอบตัวเองซิว่า ทุกวันนี้เนี่ยเราใช้คำได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะ หมดเวลาแล้วค่ะเราลองมาเฉลยกันดูเนาะโอเคเป็นตัวไหนเอ่ย คอมเมนต์ที่ถูกต้องคือตัวที่หนึ่งนั่นเองค่ะใช้ต่อเต่าการันนะคะ มาเม้นให้หน่อยจ้านะคะวันนี้เนาะใช้ตัวต่อเต่าการันนะคะ ต่อไปค่ะ คำ ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยห้าเนาะคำว่าแท็กนะคะเดี๋ยวนี้ใช้บ่อยมากแท็ก เธอเธอแท็กเราด้วยนะอะไรอย่างงี้ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าโพสต์ต่างๆนะคะก็จะมีการแท็กกันเข้าไปให้เป็นการร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะแท็กแล้วเนี่ยความจริงมันหมายถึงคำว่าป้ายนะคะที่เราเห็นอยู่ในรูปนี้นะคะป้ายตรงนี้เนี่ยเป็นการระบุ เราเอามาใช้ในภาษาของ Facebook คำว่าแท็กเนี่ยหมายถึงการที่ติดป้ายชื่อเพื่อนเป็น Facebook ของเพื่อนนะคะเข้ามาในไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าโพสต์ต่างๆนะคะว่าได้มีคนคนนั้นเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรูปเพื่อนนะคะก็ใช้คำว่าแท็กเพื่อนเข้าไปได้เพื่อให้เขาเนี่ยมาอยู่ในรูปภาพของเราเป็นการแจ้งเตือนเข้าไปนะคะ อ่ะทีนี้แท็ก เราใช้ตัวไหนคะลูก ที่มันแตกต่างกันจะเป็นตรงตัวสะกดนะคะ กอไก่หรือว่าคอควาย นักเรียนลองเลือกดูสิ เอ๊ะ จะแท็กเพื่อนวันนี้เราจะใช้ตัวไหนดี ติ๊กตอก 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 ที่เราเห็นบ่อยๆนะคะ เฉลยค่ะ ตรงแนวนะคะ แท็กนี้ใช้กอไก่นั่นเองนะคะ ที่เรามักจะใช้กันบ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นกอไก่นะคะ โอเค วันนี้อย่าลืมแท็กเพื่อนแท็กครูลงไปด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูคำถัดไปค่ะ โพสต์นั่นเองนะคะ ถ้าใคร แอบเห็นในรูปภาพครูเนี่ยก็จะรู้นะคะ แต่ว่ามันเป็นตัวเล็กๆเนาะ บางคนอาจจะไม่เห็นนะคะ เรามาดูสิ โพสต์นะคะ วันนี้อยากจะโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับที่เราไปเที่ยวมา อยากโพสต์ความรู้สึก อยากโพสต์เล่าระบายให้คนใน Facebook ได้ดูนะคะ โพสต์ตรงนี้ใช้ตัวไหนเอ่ย หนึ่งหรือสอง หนึ่งหรือสอง แอบมองอยู่แล้วใช่ไหม เอาเรามาดูสิคะ ใช้ตัวไหนเอ่ย โพสต์ ทอทหาร หรือว่าตอเต่ากะลันนะคะ เราดูนะลูก เราจะทับศัพท์มาจากตัวทอทหาร เอ๊ะ มันเป็นตัวไหนเนาะ เฉลย ปาก ใช้ตัว ต่อเต่านั่นเองนะคะ แอบเห็นไหมในรูปตรงนี้นะคะ ก็จะมีเขียนเขียนเล็กๆอยู่นะคะ สร้างโพสต์นะคะ หรือว่าเขียนโพสต์ด้านล่างนั่นเองนะคะ เราใช้ต่อเต่านะคะ เป็นตัวทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ โอ้ยคำนี้ใช้บ่อยมากเลย นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูคำที่ใช้บ่อยๆ คัดมาให้นักเรียนโดยเฉพาะ คำว่าคลิก ใครๆก็เคยคลิกนะคะ คลิกตรงนี้เนี่ยหมายถึงอะไรเอ่ย ถ้าความหมายของมันนะคะ ที่แบบตรงตัวนั่นก็คือการกดนิ้วในจังหวะสั้นๆ เร็วๆ หนึ่งครั้ง คลิก หนึ่งทีนะคะ จะไม่ว่าจะเป็นคลิกไลค์ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราคลิกสั้นๆสองครั้ง มักจะใช้คำว่า double click นะคะ อ่า ตรงนี้ใช้บ่อยมากเลย ทีนี้เรามาดูสิ คำว่าคลิกเนี่ย เราจะทับศัพท์มาในคำไหนจะมี วรรณยุกต์หรือเปล่านะคะ ให้นักเรียนลองคิดดูสิ ได้จดตามหรือเปล่าคะ คลิกที่ถูกต้องนะคะ จะเป็น ตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สอง รุ่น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  เฉลยค่ะ ใช้ตัวที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ในการทับศัพท์มาเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยใช้ตัววรรณยุกต์ต่างๆนะคะ เราจะใช้คำตรงๆเลย อาจจะเวลาอ่านในภาษาไทยอาจจะแปลกๆ คลิก ไม่ได้ออกเสียงแบบว่าใส่ไม้ตีลงไปนะคะ แต่ว่าที่ถูกต้องนั่นเราจะไม่ใส่ลงไปนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาคลิกไลค์กันเนาะ ทีนี้เรารู้แล้วนะว่าคลิกที่ถูกต้องเป็นคำไหนนะคะ ถัดไปเอ้ยเราจะมาดูกันจะเป็นคำไหนต่อ โอ้โห คำนี้ ทุกวันและวันละหลายๆครั้ง วันนี้ไปกดไลค์ให้กันหรือยังเอ่ยนะคะ วันนี้ก็ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเนาะ โอเค คำว่า like ค่ะ L I K E like นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าชอบ แปลว่าถูกใจ แปลว่าพอใจนั่นเองนะคะ ทีนี้ like นี้จะมีคนใช้อยู่สองแบบ คือคอควายกะลัน แล้วก็กอไก่กะลัน มันเป็นตัวไหนเอ่ย นักเรียนคลิกดูซิ like ในภาษาอังกฤษเราใช้ตัว K แต่ถ้าเราทับศัพท์มาเป็นภาษาไทย นักเรียนใช้ตัวไหนเอ่ย ติ๊กตอก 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 พร้อมเฉลยแล้วนะคะ ตัวไหนเอ่ย หนึ่งหรือสอง หนึ่งหรือสอง แทนแทน ใช้กอไก่นั่นเองนะคะ สระอายไม้มลายนะคะ ลอลิงกอไก่กะลันนะคะ กดไลค์ให้กันนะ อ่ะโอเค คำนี้นะคะ ผ่านค่ะ ต่อไป YouTube นะคะ เข้าไปดูบ่อยมากๆ อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ที่จะเป็นการรวบรวมคลังวิดีโอดังๆนะคะ ที่มีการอัปโหลดเข้าไปจากทั่วโลกเลย มีการใช้ทั้งแบบภาษาไทยภาษาต่างๆนะคะ มียูทูบเบอร์เกิดเป็นอาชีพใหม่ขึ้นมาด้วยนะคะ ทีนี้ YouTube ชอบเขียนกันดีนักแล แต่ทูบที่ถูกต้องนะคะ เราจะใช้ตัวปอปาหรือว่าบอใบไม้สะกดนะคะ บางทีเนี่ยครูจะเห็นบ่อยมากเรื่องของการใช้คำว่าทูบเป็นปอปานะคะอ่ะเราลองมาดู เอ๊ะ นักเรียนลองถามตัวเองซิว่าหนูใช้ YouTube ตัวไหนคะลูก ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วครูเห็นปอปานะ นักเรียนใช้ตัวไหนคะ เอ๊ะ เฉลยดีกว่าตื่นเต้นดีนะคะอ้าวเฉลยค่ะ ทูดาวนะคะ YouTube ที่ถูกต้องนะคะ เราจะต้องใช้เป็นบอใบไม้นะคะ เพราะว่าเห็นไหมคะ เรามีการทับศัพท์ T U B E B เบอร์นะคะ ทับออกมาจะใช้เป็นบอใบไม้นั่นเองที่ถูกต้องนะคะ ถ้าใครใช้ผิดอยู่เราก็ลองไปปรับปรุงแก้ไขการเขียนของตัวเองเนาะ คำถัดไปค่ะ แอปพลิเคชันนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ แอปพลิเคชัน ไลน์ นั่นเอง เอ๊ะ L I N E Line ตรงนี้เนี่ย เราใช้เป็นสระตัวไหนกันคะ จะเป็นสระไอไม้ไม้มลาย หรือว่าเป็นสระอายอยักษ์ คำที่หนึ่งอ่านว่าลาย คำที่สองก็อ่านว่าลายเหมือนกัน ออกเสียงเหมือนกัน แต่ว่ามันเขียนต่างกัน นักเรียนคิดว่าเราทับศัพท์เป็นตัวไหนเอ่ย แอปพลิเคชัน ไลน์ เนี่ยนะ โอ้ เป็นโปรแกรมที่ใช้ได้ทั้งโทรศัพท์มือถือ แล้วก็คอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ ฟังก์ชันมากมาย ส่งรูป ส่งคลิปวิดีโอนะคะ เดี๋ยวนี้จะต้องมีไว้ทักหากันตลอด ระหว่างที่ครูพูดคิดไว้หรือยังเอ่ยว่าจะใช้ ไลน์ ตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สอง ติ๊กตอก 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 เฉลยนะคะ เฉลยเนาะ ใช้ไลน์ตัวที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ใช้สระไอไม้มลายนะคะ ลายเราจะไม่ได้ใช้คำว่าสระอายอยักษ์ลายนะคะ ที่ถูกต้องเนาะ แต่ว่าเราจะใช้ตัวสะกดเป็นนอหนูการันเหมือนกัน ต่างกันแค่ตัวสระเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คำที่ใช้บ่อยๆ ได้แก่คำว่า Series นะคะ Series นั่นเองตัว S E R I E S นะคะ ซีรีส์ตรงนี้บางคนช่วงนี้ติดงอมแงมนะคะ กลางค่ำกลางคืนไม่นอนยิงยาวไปหลาย อี พี นะคะ เรามาดูสิคะ ซีรีส์ที่เราเห็นเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ในเว็บไซต์นะคะ ที่คุณครูเห็นเนี่ย มักจะใช้เป็นรอเรือสระอี และมีไม้เอกด้วย ซีรีส์นะคะ ตอนนี้ซีรีส์ที่ฮิตๆน่าจะเป็นจากประเทศเกาหลีเนาะ นักเรียนใช้ตัวไหนเอ่ย สอเสือการันหรือว่ายอยักษ์การันคะ ตัวไหนเอ่ย อูนางเอกหน้าเหมือนครูเลยนะคะ เราลองมาดูค่ะ ติ๊กตอก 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 ให้ทายให้ทายนะคะ เราจะมาดูคำที่ถูกต้องนั่นก็คือตัวที่ใช้สอเสือการันนั่นเองนะคะ เห็นไหมเอ่ยข้างบนนะคะ ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว S นะคะ S ทับศัพท์มาเป็นภาษาไทยจะใช้สอเสือการันนั่นเองค่ะ โอ้โห นะคะ ตอนนี้ซีรีส์ดังๆมีมากมายนะคะ หาดูได้ทั่วไป ต่อไปค่ะ เรามาดูคำถัดไปนะคะ เห็นบ่อยมากช่วงนี้ในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ ไทม์ไลน์นะคะ อันนี้เนี่ย ช่วงนี้ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะคะคำว่า ไทม์ไลน์ เนี่ยหมายถึงอะไร เราใช้ทับศัพท์จนอาจจะลืมความหมายของมันนะคะ ไทม์ไลน์ หมายถึงแผนผังค่ะ การแสดงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามระดับเวลาวันเวลาต่างๆนะคะ อย่างเช่นช่วงนี้เนี่ยเข้ากับสถานการณ์โควิดมากๆ เราจะเจอผู้ป่วยเพิ่มขึ้นมา แล้วเขาก็จะมีการแสดงไทม์ไลน์ แสดง การลำดับเหตุการณ์ที่คนคนนั้นเนี่ยไปอยู่ในสถานที่ต่างๆ ในวันเวลาต่างๆ มาเพื่อที่จะได้เป็นการป้องกันผู้ติดเชื้อรายถัดๆไปนะคะอ้าวทีนี้เราลองมาดูค่ะ ไทม์ไลน์เนี่ยเราจะใช้ตัวไหนเอ่ย ต่างกันที่คำพยางค์แรกคำว่า time นะคะ เราจะใช้สระอาหรือว่าใช้สระไอไม้มลายคะนักเรียน ช่วงนี้เห็นบ่อยมาก ไทม์ไลน์นะคะ ติ๊กตอก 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 หนึ่งหรือสองจ้า หนึ่งหรือสองจ้า คำที่สองนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เรามักจะใช้เป็นสระไอไม้มลายนะคะ ในคำว่า timeline timeline นะคะ ออกเสียงเป็นอินเตอร์นิดนึงเนาะ เวลาเราใช้เนี่ย ให้ใช้สระไอไม้มลายนะคะ ทุกวันนี้ที่ใช้อยู่เนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะ ลองเช็คตัวเองดูเนาะ อ่ะ มาดูค่ะ คำถัดไป บล็อก คำนี้ใช้ใช้บ้างหรือเปล่านะคะ บล็อกตรงนี้นะคะ หมายถึงอะไร บล็อกหมายถึงการที่เราจะกีดกันกีดขวางหรือว่าห้าม ส่วนใหญ่แล้วถ้าคนใช้มักจะใช้ในการที่ไม่อยากจะติดต่อกับใคร อยากจะบล็อกคนนั้นไม่อยากติดต่อกับคนนี้ บล็อกตรงนี้ต่างกันที่คำที่เป็นตัวสะกดนะคะ จะมีกอไก่แล้วก็คอควายนะคะ เอ๊ะ ใช้ตัวไหนเอ่ย กอไก่หรือว่าคอควายคะ ตัวที่หนึ่งหรือตัวที่สอง เอ๊ะ ที่เราบล็อกบล็อกกันอยู่นี่นะ ปลดบล็อกกันหรือยังนะคะ เราใช้ตัวไหนเนาะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เฉลยค่ะ ที่ถูกต้องนะคะ เราจะใช้เป็นบล็อกกอไก่นั่นเองนะคะ ทับศัพท์มาจากตัว C แล้วก็ตัว K นะคะ ออกมาเป็นกอไก่ แต่ส่วนใหญ่ที่ครูเห็นเนี่ย มักจะเห็นเป็นคอควาย เวลาเขาเขียนกันเนี่ย บล็อกบล็อกเนี่ยค่ะ เห็นจะเป็นคอควายซะส่วนใหญ่เนาะ ถ้าเกิดว่าใช้ผิดอยู่ยังไงก็ลองปรับแก้กันดูอีกทีหนึ่งนะคะ คำถัดไปค่ะ อันนี้วิดีโอนะคะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกหนังหรือภาพยนตร์ที่เราได้มีการอัดหรือถ่ายนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเห็นชอบอัดคลิปวิดีโอ TikTok ที่เราชอบเต้นชอบเอ่อออกมาเล่น ต่างๆนานาเนาะเดี๋ยวนี้เยอะมากนะคะคำนี้เนี่ยเป็นคำในตำนานเลยก็ว่าได้ที่แบบเราชอบเขียนกันผิดๆในคำภาษาอังกฤษเราจะเขียนว่าวิดีโอนะคะแต่ เวลาครูเห็นในภาษาไทยเนี่ยมักจะใช้คำว่า วิดีโอ และวิดีโอสลับกันอยู่บ่อยๆมากแต่วันนี้เราจะมาเฉลยกันค่ะว่าคำที่ถูกของวิดีโอเนี่ย คือคำไหนคะนักเรียนใช้อันตัวไหนลูกวิดีโอหรือวิดีโอ เทคนิคนะคะเราสามารถดูได้จาก ตัวนี้ก็ได้นะลูกนะ นี่นะคะเห็นไหม หนูเห็นตัวนี้ไหมคะ วิ วี ไอ มักจะออกเสียงเป็นสระอะไรเนาะ เฉลยค่ะ วี ไอ ก็ต้องอ่านว่าวินะคะวิดีโอนะคะคำที่ถูกต้อง เชื่อว่าทุกคนต้องเคยเขียนผิดกันมา นับครั้งไม่ถ้วนนะคะแต่ต่อไปนี้เราจะไม่เขียนผิดอีกต่อไปนะคะวิดีโอ เราจะไม่เขียนวิดีโออีกแล้วเราจะเขียนวิดีโอนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาไทยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคำในโลกออนไลน์ตรงนี้ก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้เนาะเดี๋ยววันนี้ครูจะมีคำแถมคำหนึ่งที่ทำให้เราต้องมาเจอกันในโลกออนไลน์แบบนี้นะคะ นั่นก็คือคำว่า โควิดนั่นเองนะคะโควิดโอ้เพราะว่าตัวนี้นะคะทำให้เราได้มาเจอกันนะคะในช่องทางออนไลน์แบบนี้แต่ทีนี้ บางคนก็ทับศัพท์แบบโควิด สิบเก้า เป็นทอทหารบางคนก็ใช้ตัวดอเด็กเป็นตัวสะกด นักเรียนใช้ตัวไหนคะทอทหารหรือว่าดอเด็กสะกด เช็คตัวเองสิติ๊กตอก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  โควิดนะคะตรงนี้ใช้ตัว ตัวที่สองค่ะตัวที่เป็นดอเด็กสะกดนั่นเองนะคะโควิด สิบเก้า นะคะที่เราเรียกกันทุกวันนี้นักเรียนเคยสงสัยไหมคำว่า สิบเก้า หรือว่า สิบเก้า เนี่ยมันมาจากตรงไหนนะคะคำว่า สิบเก้า ตรงนี้เนี่ยมาจากปีพศที่ มีการแพร่ระบาดกูจะเขียนให้ดูโอ้ทับตัวไวรัสเลยนะคะโควิด สิบเก้า เพราะว่าเรามีการเริ่มการแพร่ระบาดเนี่ยในปีพศสองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า ก็จะย่อมาจากคำว่าโคโรนาไวรัส disease นะคะ โค ซี โอ ตัวแรกนะคะ ซี โอ ตัวแรกตรงนี้ย่อมาจากคำว่าโคโรนานะคะซึ่งเป็นชื่อตั้งแต่เดิมทีของเขานะคะต่อมา วี ไอ นะคะ ย่อมาจากคำว่าไวรัสนะคะ ไวรัส วี ไอ อาร์ ยู เอส นะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายตัว D Disease นะคะ มาจากคำว่า disease ที่แปลว่าโรคหรือว่าเชื้อโรคนั่นเองนะคะ รวมกันเป็นโควิด สิบเก้า นะคะ บอกทั้งชื่อ บอกทั้งปีที่มันเกิดนะคะ เราจะได้ตราตรึงไว้ว่าโรคนี้เนี่ยเริ่มเกิดมาตั้งแต่พศคริสตศักราช สองพันสิบเก้า นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูแพรก็มีคำศัพท์ต่างๆที่จะนำมาฝากนักเรียนที่เราใช้กันในโลกออนไลน์บ่อยๆเนี่ยเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่า ขอสรุปสาระสำคัญนิดนึงเนาะก่อนจะจากกันไปนิดนึง ในเรื่องสาระสำคัญ การรับภาษาต่างประเทศเข้ามาในภาษาไทยเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยมันมีอยู่สองแบบนะคะ หนึ่งคือการทับศัพท์ ทับศัพท์คือการออกเสียงเดิมเลย ไทยกับอังกฤษออกเสียงเดียวกันเลย หรือว่าใกล้เคียงกันมากที่สุด อีกแบบหนึ่งนะคะ คือการศัพท์ การใช้ศัพท์บัญญัตินะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีการบัญญัติคำขึ้นใหม่ในภาษาไทย อาจจะเป็นภาษาไทยหรือว่าบาลีสันสกฤตก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความเหมาะสมที่ทางราชบัณฑิตเขาบัญญัติมานะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้เนาะ เรื่องที่ครูแพรมาฝากนะคะ การรับคำมาจากภาษาต่างประเทศ หรือว่าการใช้คำในโลกออนไลน์ที่เรามักใช้กันผิดๆอยู่ทุกวันนี้ ยังไงใครใช้ผิดก็ลองไป ทบทวนปรับปรุงตัวเองเนาะ เวลาเราโพสต์อะไรออกไปนะคะ มันจะได้อยู่กับตัวเราไปเรื่อยๆนะคะะทีนี้วันนี้ก็จะมีคลิปที่จะมาฝากเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ในภาษาไทยนี้ก็จะมีครูแพรกับคุณครูบังเอิญนะคะ ที่เราจะมาถ่ายทอดให้ความรู้ให้กับนักเรียนนะคะสำหรับคลิปนี้ครูแพรก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ